นี่คือคลิปหลุดที่พวกฟังทั้งพุ่นเอามาโจมตีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นอีหยังบ่ครับ คันบ่เห็นอีหยังกลับไปรีเบิ่งก่อน เห็นบ่ครับ คลิปหลุดตั้งแต่สมัยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ทันได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของอดีตภรรเมียเลยครับ ตั้งแต่เป็นสมัยผู้บ่าวแว้งพุ่นนะพี่น้อง สมัยกลับมาอยู่เมืองไทยใหม่ๆหน้าตายังละอ่อนอยู่เลย เขาไปเบิ่งหมอลำกับหมู่เขานะ เขาไปเบิ่งหมอลำกับหมู่เขาพี่น้อง เขาไปนั่งแล้วมันมีเก้าอี้อยู่ตัวเดียวพวกซุมอื่นเขายืนเบิดเห็นปะซุมอื่นเขายืนกันละเน่ละนาดเลยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาก็นั่งกับหมู่เขาเขาก็เว้ากันเรื่องว่าเบิ่งหมอลำจังสั้นจังซี่พากันเอามาโจมตีว่านี่ไงคือคลิปหน้า10ล้อหน้า10ล้อบ้านแม่เหมือนมิตรนารถเบนซ์นี่เนี่ยคลิปหน้า10ล้อเห็นบ่ยืนเทเลอร์อยู่เนี่ยนะยืนลอยๆอยู่นี่เห็นบ่เนี่ยใส่เกิบรองเท้าแตะเนี่ยเสื้อขาวกางเกงขาวนี่เนี่ยหน้ารถเบนซ์เนี่ยใส่ยังก่อนนะใส่ไอ้ผ้าพันคอเนี่ยกางเกงลายน่ะเสื้อขาวน่ะเสื้อขาวหรือเสื้อไอ้สีไอ้ยังก่อนล่ะสีครีมนะนี่ไงสิ่งที่พวกมันเอามาโจมตีนี่กูเฮ็ดให้เห็นเลยนี่หน้ารถ10ล้อเห็นเลยนี่เห็นบ่นี่นี่แหละคลิปรถหน้ารถ10ล้อนี่ยืนเทเลอร์อยู่นี่เอาอีหยังมาโจมตีไก่เฮ็ดให้มันแบบอู้ยจูบูจูบูแน่อันนี้บอกคำเว่าพูดนะโอ้ยเธอไปมีอะไรกับเด็กเอ็นจูบูจูบูอยู่หน้าไอ้10ล้อเธอถ้าพวกเธอมีคลิปแค่นี้แล้วพวกเธอบอกว่าคลิปแค่นี้เราไปจูบูจูบูกับไอ้ผู้ชายด้วยกันเธอดูไม่ออกเหรอแววตาของสองคนเขาเป็นเพื่อนกันเขาพากันไปดูหมอลำสูก็สิปึกเทสูเบิงบ่ออกบ่ตอนกูไปกับหมู่กูกูปวดขากูนั่งน้ำแนงสิเบียดเก้าอี้กันว่าไงก็เอามึงนั่งขากูนี่นั่งจะข้าวหนึ่งสิเฮ็ดคือกันครับพี่น้องคุยกันแบบมานงมาแนงมานับไปอันนี้นี่เบิ่งแววผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยแล้วตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มแล้วพี่น้องเบิ่งว่าวิไปเบิ่งวิธีการเขาแสดงจังไหนสังเกตสายตาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิเบิ่งสิจ้องเบิ่งเวทีตลอดเลยเห็นบ่คุยกับหมู่แป๊บนึงก็เหลียวเบิ่งเวทีเห็นบ่ครับซ้ำนี่คลิปซ้ำนี่สู้เอามาโจมตีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โจมตีเพื่ออยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โอ้ผิดคักผิดคักผิดแน่ฮะ อยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รู้สึกผิด อยากให้คนรุมประณามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นไอ้เก้งเป็นกวางเป็นเกย์เป็นคลีนไปจังซั่นน่ะ บ่แม่นผู้ชายแท้ มึงนี่พวกสูนี่วงพวกสูนี่นะ สิประกาศไว้เลยนะพี่น้องวงพวกสูนี่ นะดูถูกเกย์ดูถูกกระเทยดูถูกสาวผู้หญิง ที่เป็นแบบว่าหรือว่าผู้ชายที่เป็นแบบว่าเป็น LGBTQ มากเลย ดูถูกเหยียดหยามเขามากเลยในวงสูก็มี ในวงสูนี่เต็มทั่วสวดอยู่กูเห็นมีบ่กี่คนดอกผู้ชายน่ะ ไปดูถูก LGBTQ และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตั้งแต่เลิกกันกับอดีตภรรยามาบ่เคยมีข่าวในเสื่อมเสียเลยว่าไปได้กับผู้นั้นไปเกาะแกะกับผู้นี้ไปควงผู้ชายขึ้น บ่องหันไปควงผู้ชายไปบ่งนี้บ่มีหรือว่าสิไปควงผู้หญิงไปบ่งหันควงผู้หญิงไปบ่งนี้บ่มีเลย มีแต่อีกฝั่งหนึ่งพูนเดี๋ยวก็มีข่าวกับผู้นั้นเดี๋ยวก็มีข่าวกับผู้นี้เดี๋ยวก็มีข่าวกับผู้ซุ่มพูน คนโน้นอีกคนนั้นคนนี้คนโน้นนั่น โน่นนั่นนี่นะพี่น้อง แม่นบ่ เดี๋ยวก็มีข่าวบ่องหันเดี๋ยวก็มีข่าวบ่องนี้นะบ่จบบ่สิ้นบ่แล้วหั่นน่ะ ฮะ ก็เบิ่งเนี่ยจีการวางตัวของเพิ่นนี่ดีส่ำใดขนาดเป็นเด็กน้อยนี่ขนาดเป็นเด็กน้อยคนหนุ่มเบิ่งสายตาเพิ่นเบิ่งวิธีการเล่นคอนเสิร์ตเล่นหมอลงหมอลำเล่นลำทรงลำซิ่งเขาก็ยังเบิ่ง แม่นบ่ เดี๋ยวข่อยบ่แน่ใจดอกว่าคนนี้เป็นผู้ใด ว่าเป็นหมู่หรือว่าเป็นไอ้ คนใน วงของอีกวงหนึ่ง แต่ว่าข่อยเบิ่งได้ว่า มันบ่ได้มีอีหยังเลย เขาแค่ไปนั่งแล้วก็ไปนั่งขากันซื่อๆนี่พากันดิ้นเป็นดิ้นตายพี่น้อง พากันดิ้นสิเป็นสิตายพากันบอกนี่ไงนี่ไงเป็นเกย์เป็นคิงเป็นโน่นเป็นนั่นเป็นนี่ไมค์พัชรีก็มี เห็นบ่น่ะไมค์พัชรีน่ะ นะ ทุนทุกวันนี้เขาเปิดหมดแล้วหญิงได้หญิงชายได้ชายหญิงได้ชายชายได้หญิงที่ไม่แท้ก็มี แม่นบ่ กระเทยได้ทอมก็มีครับพี่น้อง มันบ่อันนี้แล้วมันเปิดหมดแล้วซุมื้อนี่โลกปัจจุบันนี่ แล้วก็มาดูถูกเขานี่เห็นบ่นี่คลิปนี้บ่คลิปหน้ารถ10ล้อนี่บ่ เอามาเบิ่งติล่ะ คือว่าหลุดคักหลุดแน่แท้ ฮะจุบุจุบุแท้คลิปก่อนหน้านั้นที่เอาออกมาก็เป็นรูปผู้ใหญ่บ้าน จับปลาสกายอบรมบอกสอนสกายก็พากันเอา ไอ้ยังก็เซ็นเซอร์หน้าว่าเพราะปั่นกูบ่ฮู้โอ้ยพวกสมองหมาปัญญาบัฟฟาโลมาใส่ร้ายเขาสูนี่ นะ บ่ได้ดิบบ่ได้ดีดอกระวังลูกหลานสูเป็นละสูสิ อันนี้เด้อสูไปเว้าจังซั่นนั่นน่ะ ผู้ใดก็ได้ครับพี่น้อง ที่เป็น LGBTQ ถ้าพวกนี้ไปแสดงที่ไหนนี่ ไปถามมันดิสิมันมีปัญหาอะไรกับ LGBTQ มากไปหรือเปล่าไอ้กลุ่มพวกนี้เนี่ย วงนี้นี่ โดยเฉพาะวงนี้แหละที่มีปัญหานักปัญหาหนากับ LGBTQ นี่ นะโดยเฉพาะไอ้ครูนะไอ้ครูตุ้ยนะ ไปถามมันเลยสิมันมีปัญหาอะไรกับพวก LGBTQ นะ แม่นบ่ ถึงหมายถึงการเหยียดเพศเหยียดสภาพเพศ ว่ากูละเงิดหลายคลิปซ้ำนี่เอาผ้ากันมาเฮ็ดเป็นตุเป็นตะ เขาบ่ได้ลอยลงข้างหลังบ้านแล้วก็ไปแถวน้ำพุบ่ได้ไปแถวพุ่มไม้ดอกจ้า บ่แม่นดึกๆค่ำคืนแล้วมายืนเดียวดายอยู่หลังพุ่มไม้ถามผู้ใดอยู่นอดอก ฮะ แม่นบ่ เอ้ยคิดดีๆคิดคักๆนะหัวหน้าเอ้ยก่อนสิมาใส่ร้ายเขาน่ะ นะเอาข้อมูลแน่นๆกว่านี้นี่กูอยากได้ข้อมูลที่มันแน่นกว่านี้ ข้อมูลสูน่ะมันพ่อเล่มเลเนี่ยพ่ออิจิเนี่ย นะซ้ำนี่เขาออกมาแค่เขามานั่งตักกันเบิ่งแววตาพยาบาลฟินแลนด์เขาเบิ่งแต่หมอลำอยู่พุ่นน่ะ หมอนั่นมันก็บอกว่าเฮาไปส่ง I love you ให้เขาบ่นั่นน่ะ หัวล้อกันเฮ็ดแบบนั้นก็ดีนี่เนาะเขาก็ยังเว้ากันงงแงงงแงงเขาเป็นหมู่เป็นพวกกันน่ะ เป็นหยังหมู่พวกมันนั่งขากันมันผิดอยู่ใด เนี่ยแค่นั่งตักจังซั่นนั่นน่ะมันเก้าอี้มันมีตัวเดียว โอ้ยเขาก็สิปวดขาเขาก็อยากนั่งคุยกันเขาบ่อยากยืน เป็นหยังล่ะ สูนี่บ่เคยมีหมู่มีพวกสูบ่เคยสนิทกับหมู่ติหมู่กูได้กอดคอกันอ้ายแม่หมามาหอมแก้มนึกมากูฮักมึงหลายจังซี่กูก็คือกันบ่เป็นหยังเลยบ่เห็นมีเป็นหยังเลย นี่แหละพวกสูเดี๋ยวเปิดสมองเปิดโลกทัศนะให้มันโลกเปิดทัศนคติเปิดทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกว้างแน่ โอ้ สมองหมาปัญญาบัฟฟาโล